อ่ะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเพชรสุขุมวิทแล้วก็เพชรพงัน ต้องบอกว่าเพชรสุขุมวิทนี่แชมป์หมาดๆเลยจากเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็เพชรพงันนี่ก็โชว์สดมาไฟต์ที่แล้วก็ชนะมาอ่ะเราไปคุยกับทางด้านของเพชรพงันก่อน อ่ะเพชรพงัน
ครับผม
ยังไงบ้างวันนี้
ครับ
เจอเพชรสุขุมวิทไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยครับ
ยังไงบ้างน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่วันนี้
130 ปอนด์
130เหยียบตาชั่งครั้งแรกเท่าไหร่เนาะ
130.1ครับ
ก็สบายๆก็เหมือนไม่ได้ลดเลย
ก็ นั่งนั่งเดินเดินก็มาชั่งพอดี
รอบนี้ทีเด็ด99 มากัน3
ครับ
คน
สามคน
เราฟิตซ้อมกับใครบ้างอยู่ที่ค่ายอ่ะ
ก็เนี่ยครับพวกลำน้ำมูลเล็กยอดเหล็กเพชรพวกนี้ครับก็ปั้มซ้อมด้วยกัน
วันนี้เจอกับเพชรสุขุมวิท
ครับ
ได้ศึกษาไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็ไฟต์ล่าสุดก็เห็นครับว่ามีหมัดมีศอกครับ
เนี่ยมีศอก แล้วเราเจอมวยสไตล์ดุดันอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่ครับไม่ครับเคยเจอมาแล้ว
เคยเจอระดับนี้ระดับมวยบูบูนี่มีใครบ้าง
ยอดกฤษดาพวกนี้ครับ
ก็เจอมวยเดินมวยบูมาเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ไฟต์นี้ น้ำหนัก130เนี่ยทำน้ำหนักกี่กิโลน้อง
ก็ประมาณ ซ้อมเสร็จก็เหลือประมาณ3-4 ปอนด์ก็ไม่เยอะครับประมาณ2 โลกว่า
ครับผม น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
63
เราเป็นคนจังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุงแต่ชื่อใช้ชื่อเพชรพงันก็เมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อนนะผู้สนับสนุนเก่าครับ
มีลุงเก่าอยู่เป็นคนก่อพงัน
ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับบ้านเราหน่อยไปภาษาพัทลุงหน่อย
แล้วก็ฝากแฟนคลับชาวพัทลุงแล้วก็ FC 799ทุกคนครับว่าวันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ไม่น่าผิดหวังนะ
ครับผม
3 ไฟต์หลังสุดเราเป็นไงบ้างน้อง
ก็มีแพ้ไฟต์หนึ่งแล้วก็มาชนะสองไฟต์หลังครับ
ครับผมไฟต์หลังชนะใครไป
ชนะน็อกศักดิ์ศรีไว้ที่รังสิตครับ
ก็ชนะน็อกไว้เหมือนกัน
ครับผม
ที่รังสิต อ่ะฝากแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งยืนยันนะว่าไม่ทำผิดหวังวันนี้
ยืนยันครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับผม
อ่ะ เพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือว่าอันสุขุมวิทไฟต์นี้น้อง หลังจากได้แชมป์มาพักฟิตซ้อมมากี่วันกี่อาทิตย์
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์เต็มเลยนะ
ครับผม
ได้แชมป์มาวันนั้น ชนะ ทางด้านของยอดวิทยามา
ครับผม
วันนั้นได้ชนะลูกไหนอะ
หมัดครับผม
หมัดก็พลิกเกมเลยนะโป้งเดียวคว้าแชมป์เลยเป็นแชมป์แรกไหม
แชมป์จากบัวลินาถเส้นนี้เส้นสองครับ
อ๋อ เส้นสองคือเป็นมาตรฐานเส้นแรกเลยเวทีมาตรฐาน
ใช่ครับ
วันนี้เจอเพชรพงันได้ศึกษาเกมมาชกกันไหม
เขาก็มวยเข่าครับ
มวยเข่าและเราอะ
มวยบูครับ
มวยบูดุดันมีทุกลูก
ครับผม
กังวลเลยไหมเจอกับเพชรพงันเนี่ย
ไม่ครับผม
ไม่กังวลนะ
ครับผม
ศึกษาดูเทปเรียบร้อย
ครับ
อยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้างน้อง
เพชรวสอนแล้วก็ตัวใหญ่ๆครับช่วยกันลุมครับ
เจอกันรุมไหมนะ
ครับผม
ไฟนี้ก่อนชกมีอัดฉีดไหมเนี่ย
มีครับ20,000
20,000จากใครพี่บอยบางนา
ครับ บอยบางนาครับผม
วันนี้ฝากแฟนคลับค่ายมวยอันสุขุมวิทและบอยบางนาหน่อย
วันนี้ครับทำเต็มที่แน่นอนครับเต็มที่ทุกไฟต์ครับเพชรสุขุมวิทครับ
ทำที่แน่นอน น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
64ครับ
เราเป็นคนจังหวัด
นครศรีครับ
นครศรีก็เป็นแดนใต้ไร้บินแบนเหมือนกันแต่ไม่เคยเจอกัน
ครับผม ไม่เคยเจอกัน
ก็ถือว่าเป็น จังหวะที่เจอกันถูกคู่พอดีเลย
ครับผม
น้ำหนักฟอร์มสดขึ้นทั้งคู่เลยอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อตัวชัดๆอีกทีครับสำหรับคู่นี้ นี่แหละครับไม่เคยเจอกันครับนครศรีหวดกับพัทลุงครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับอ่ะมองหน้ากันหน่อยก่อนดวลกัน นี่แหละครับ น้ำหนักปล่อยๆครับก็ถือว่าไม่ห่างกันเลยฮะโอเคครับน้อง